ก็ ยูโรมาสติก Three Color Monitor ตอนนี้รอบนี้ก็เปลี่ยน อิริยาบถ มาอยู่ทางด้านมุมขวาหน้าของตู้ อันนี้ก็เป็น มอนิเตอร์นะครับ โหหัวนี่มันมากเลยฮะ แล้วก็โอ้ ปาก แหลมๆมี จุดๆตรง บริเวณหัวเนี่ยครับจะมันๆนะฮะแล้วก็ คอ ช่วงคอไปจนถึงอกก็สีจะเข้ม นะ แล้วก็
ตัวเงินตัวทองบ้านเรา
ตรงช่วงกลางลำตัวสีจะอ่อนลงมานะครับ แล้วก็ออกเป็น สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ ดู ตรงหางนะครับ ก็ ยาวๆนะมีสี ฟ้าๆขาวๆหน่อยนะครับ นิ้ว นับได้ตรงมือเนี่ย1 2 3 4 5 5 นิ้วนะครับ แล้วไปดูที่นิ้วเท้านะครับ อ๋อนิ้วเท้าก็5 นิ้วนะครับ นี่ก็ ตัวนี้ไม่ค่อยขยับตัวนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะฮะ โอ้พอพูดว่าไม่ขยับนี่ขยับหัวนิดนึงนะครับ เขาก็คือ ยูโรมาสติกครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ Three Color Monitor นะครับ Three อันนี้ Three ที่เขา แปลว่า3นะครับ3สีหรือเปล่านะ Three Color Monitor นะฮะ อันนี้ไม่ได้บอกว่า ขนาดเนี่ยมัน ยาวอะไรเท่าไหร่นะครับ ที่เด่นๆนะครับก็คือว่า สามารถที่จะเปลี่ยนสีเพื่อที่จะอำพรางตัวได้ครับ คล้ายๆพวก กิ้งก่านะฮะอ๋อใช่จริงๆนะเขาบอกว่าการปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถ เปลี่ยนสีได้นะครับก็คือ การ ควบคุม นะครับ อุณหภูมิของ ร่างกายนะฮะ ก็ เนื่องจาก กิ้งก่าเนี่ยไม่สามารถสร้างความร้อนในร่างกายได้นะครับ แล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือด้านอารมณ์นะครับ อันนี้ขออนุญาตให้ดูตรงที่ เขาบรรยายไว้นะครับ ก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี้ก็จะอยู่ในท่านี้นะครับ มอนิเตอร์สามสีนะครับถ้าแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยนะครับแต่อันนี้ก็อันนี้ ต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะอยู่ใน อิริยาบถ ราวๆนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหลับตานะครับจะหลับตา ยูโรมาสติก ประมาณนี้แหละครับ <coughs> เดี๋ยวเดินมาอีกรอบครับเผื่อจะได้อิริยาบถใหม่นะครับ